งรัฐบาลเองก็พยายามเน้นนโยบาย โดยเฉพาะนโยบายที่ได้หาเสียงเหมือนเป็นคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนหลายคนก็ถามถามมาตลอดเนี่ยตั้งแต่เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลเนี่ย
ค่ะ
ได้เมื่อไหร่
อืม
ข่าวกระเซ็นกระสายมาจะจ่ายเป็นงวดงวดสุดท้ายนายกเศรษฐาเองเพื่อไทยเองออกบอกว่าจ่ายก้อนเดียวเลยต้มเดียวไปเลย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
อืม
เพื่อกระตุกแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ ตอนแรกบอกว่าจะประมาณช่วงสักประมาณเดือนเมษายนปีหน้า
ครับ อ่า
แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่าขยับให้เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ แล้วเขาบอกว่านโยบายนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เขาเน้นย้ำ เขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อไทย
ฮะ
กระตุกเศรษฐกิจนั่นเองค่ะอืมเออ
ใช่ ทั้งกระตุ้นทั้งกระตุกเนี่ยนะเพื่อให้เหมือนตกใจแล้วเดินหน้าต่อไง
ค่ะ ใช
นะก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายแต่ที่แน่ๆพอเขาถือว่าเป็นนโยบายสำคัญหลายคนก็ถามเงินมาจากไหน
่ ค่ะ อ๋อ
ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยไม่ใช่ก้อนน้อยๆเลย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเงินเอามาแล้วเนี่ยระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและผลที่จากเงินที่ใช้เยอะขนาดนี้มันจะมีผลหรือว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยประเด็นนี้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เห็นบอกว่าทางสวมีคำถามหลายประเด็นด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการอภิปรายในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในช่วงของสัปดาห์หน้าด้วย และเมื่อเช้าเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเข้าไปที่พรรคแต่เช้าเลยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้เหมือนกันนะ
ใช่ ครับ ก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างพูดคุยกับทุกภาคส่วนนะอย่างที่บอกว่าเงินอ่ะมันจำนวนไม่ใช่น้อยๆ
อืม ค่ะ โอ้
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้งบประมาณแบบนี้เนี่ยหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องของการจัดทำงบประมาณต้องศึกษาด้วยครับว่ากระทบเนี่ยผลที่จะเกิดมาจะกระทบกับวินัยการเงินการคลังของประเทศไหมรวมไปถึงดูในเรื่องของจำนวนตัวเลขของหนี้สาธารณะด้วยนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินครับเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับถึงความคืบหน้ากับโครงการ
มาเคลียร์กันหลายเรื่อง
Digital Wallet หนึ่งหมื่นบาท
นะครับท่านก็ให้ความกรุณาให้คำแนะนำว่า
โดยบอกว่าเรื่องนี้ตอนนี้พูดคุยกับหลายภาคส่วนแล้วนะครับ
ถ้าเราออก digital wallet ในระยะกลาง ระยะยาวของประเทศเนี่ย
อยู่ระหว่างการทำเรื่องของงบประมาณรวมถึงแหล่งที่มาของเงินทุนและเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาติครับซึ่งผู้ว่าแบงก์ชาติให้ข้อคิดและก็ให้คำแนะนำในหลายเรื่องเช่นการดำเนินการในระยะกลางและระยะยาวของประเทศระบบการเงินการคลังนั้นจะเป็นในลักษณะใดตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นลงอย่างไรซึ่งผู้ว่าแบงก์ชาติก็เห็นด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ต้องมีการพูดคุยให้ชัดเจนกันก่อนวันนี้ครับจึงขอทำการบ้านให้ดีก่อนและขณะนี้เองก็ยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้อย่างเต็มที่เนื่องจากต้องรอการแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาก่อนจึงจะสามารถสั่งการได้จึงไม่อยากพูดให้เกิดความสับสนฟังเสียงท่านนายกเศรษฐาครับ
ผมว่าผมมีการพูดคุยกันไปเยอะแยะไปหมดนะครับเราอยู่ในช่วงระหว่างที่เรากำลังทำเรื่องของงบประมาณ เงินจะมาจากไหนนะครับมีคุยกับทุกๆภาคส่วน เมื่อวานนี้ก็มีการคุยกับทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านก็ให้ข้อคิดมาเคลียร์กันหลายเรื่องนะครับท่านก็ให้ความกรุณาให้คำแนะนำว่า ถ้าเราออกดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ยระยะกลางกับระยะยาวของประเทศเนี่ย ระบบการเงินการคลังจะเป็นลักษณะไหนนะครับอย่างเช่น ตัวเลขหนี้สาธารณะจะขึ้นจะลงอย่างไรนะครับท่านก็เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องมีการพูดคุยให้ชัดเจน นะครับไม่อยากให้มีการพูดคุยกันไปหลายอย่าง ผมถามไปแล้วครับผมตอบไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับว่าขอเวลานิดนึงนะครับไม่อยากจะตอบไปแล้วเดี๋ยวไปเขียนกันก็จะเกิดความเข้าใจผิดขอความกรุณาหน่อยเถอะมันมีหลายส่วนที่มันสามารถทำได้ นะครับ
ท่านนายกครับ
คำถามต่อไปครับคำถามต่อไปครับ
ท่านนายกครับแต่วิธีการอะไร
ขออนุญาต เป็นบล็อกเชนแน่นอนครับเป็นบล็อกเชนแน่นอนครับ
วิธีการที่หากันเนี่ยแต่ยืนยันให้ความมั่นใจประชาชนได้ไหมฮะว่านโยบายนี้ออกไตรมาสแรกของปีหน้าเหมือนที่นายกว่าไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คืออยู่ในระหว่างการศึกษา
ครับ
ยังบอกไม่ได้ว่าณขณะนี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของบล็อกเชนเพราะอะไรมันสามารถที่จะตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ ส่วนการจัดตารางว่าร้อยวันแรกจะทำอะไรบ้างเพื่อให้ประชาชนได้ติดตามการทำงานของรัฐบาลหรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะพิจารณาก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่จะเห็นผลงานอย่างแน่นอนขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าก็คือท่านนายกบอกนะ สิบสาม กันยายนนะคะ คือผู้สื่อข่าวก็สอบถามอยู่เหมือนกัน เอ๊ะว่าจะมีวาระอะไรเร่งด่วนหรือไม่ ท่านนายกบอกว่านอกจากเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว เรื่องของลดราคาพลังงานก็ยังมีอีกหลายเรื่องทีเดียว ขณะที่ประเด็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็มีทางสวใช่ไหมคะ มีความคิดเห็นในเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นนายคำนวณสิทธิสมานสวในฐานะโฆษกคณะกรรมการประสานงานวุฒิสภาหรือว่าวิปสวค่ะก็พูดถึงการประชุมวิปเพื่อหารือเตรียมความพร้อมสำหรับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่าคือสวเนี่ยตอนนี้นะได้รับรูปเล่มนโยบายของรัฐบาลแล้ว แล้วก็ในกรรมาธิการแต่ละคณะก็เริ่มศึกษานโยบายในแต่ละด้านค่ะ โดยประเด็นหลักๆเนี่ยมองว่าอยู่ที่นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นนโยบายสำคัญที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ แล้วก็เป็นนโยบายที่ไม่เคยมีมาก่อนก็เลยถูกตั้งคำถามว่า เอ๊ะ มีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครั้งเดียวหรือไม่ จะนำงบประมาณเนี่ยมาจากไหนอย่างไร ก็เชื่อว่าคงจะมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในเรื่องนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ควบกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสมาชี้แจงให้เกิดความกระจ่างในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
ในนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยที่ขึ้นต้นมาเสมือนเป็นการตั้งนะโมเลยก็คือว่าการ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลเพื่อ กระตุกเศรษฐกิจครั้งใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนพิเศษที่ทาง นโยบายของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาขึ้นต้นไว้อย่างนี้ แล้วถึงตามด้วยนโยบายเร่งด่วนเนี่ยสี่ประการ นโยบายเร่งด่วนสี่ประการนั้นเนี่ยประการที่สี่ก็คือเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็คงเป็นที่คาดหมายได้ว่าทิศทางการอภิปรายเนี่ยเรื่องแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเนื่องจากเป็นนโยบายที่แปลกใหม่ไม่เคยกระทำมาก่อน แล้วก็ยังคงมีข้อสงสัยในหลักแง่หลายมุม ก็คงจะมีการอภิปรายตั้งข้อสังเกตกันค่อนข้างมาก
มาดูสวอีกท่านหนึ่งนะครับให้ความเห็นนายวันชัยสอนสิริครับสวครับก็บอกถึงการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาว่าจากร่างคำแถลงนโยบายของรัฐบาลก็เห็นว่าสั้นกระชับนำเนื้อหานโยบายของทุกพรรคมาใส่ไว้โดยไม่ได้พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยมากแต่บรรจุไว้ในบทผนวกทั้งการแก้รัฐธรรมนูญและก็ยุทธศาสตร์ชาติส่วนรายละเอียดนโยบายที่ตั้งใจจะทำเขียนไว้กระชับตรงประเด็นในลักษณะกว้างๆไม่ผูกมัดชัดเจนจนเกินไปแต่ชี้ให้เห็นถึงความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจกระเป๋าเงินดิจิทัลขณะที่รายละเอียดบางเรื่องก็เชื่อว่าจะมาตอบข้อซักถามต่อที่ประชุมรัฐสภาส่วนการแก้ไขปัญหาไม่ได้ระบุรายละเอียดไว้แต่บอกว่าจะหารือกับทุกภาคส่วนอย่างเร่งด่วนเพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์และก็ความเห็นร่วมกันส่วนนโยบายจะเป็นไปตามที่หาเสียงไว้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องกว้างๆมากกว่าเพราะแม้หาเสียงไว้พอเป็นพรรคร่วมก็ต้องประสานความร่วมมือและเมื่ออ่านแล้วเห็นว่านโยบายของรัฐบาลสบายๆพร้อมจะยืดหยุ่นและก็พร้อมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ไม่ถึงขนาดจะต้องเป๊ะทุกเรื่อง
ค่ะ
ผมดูคำแถลงนโยบายของรัฐ รัฐบาลชุดนี้นะ ต่างกว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยมาก กระชับสั้น แล้วก็เอาเนื้อหาของนโยบายทุกพรรคการเมืองเนี่ยมาใส่ไว้ในนี้ ก็ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยมาก แล้วก็อยู่ในบทผนวกนะฮะ ไม่ว่าจะอ้างรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะอ้างยุทธศาสตร์ชาติไม่ว่าจะอ้างถึงแผนปฏิรูปต่างๆทั้งหมดเนี่ยอยู่ในภาคผนวก อะไรที่เป็นตัวบทกฎหมายที่กำหนดอยู่แล้วเขาก็ถือว่าว่าไปตามตัวบทกฎหมายว่าไปตามรัฐธรรมนูญส่วนรายละเอียดแนวทางต่างๆที่เขาตั้งใจจะทำเนี่ยเขาเขียนไว้แบบกระชับ สั้น ตรงประเด็นแล้วก็ในลักษณะที่กว้างๆไม่ใช่ชนิดแบบผูกมัด ชัดเจนจนเกินไป แต่ชี้เห็นว่ามีความตั้งใจในการจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มีข้อที่คิดว่าจะทำเนี่ยประเด็นอะไรบ้าง แต่รายละเอียดบางเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงจะตอบข้อซักถามในที่ประชุม รวมทั้งเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ถึงขนาดบอกชัดเจนเลยนะว่าว่าจะมีสสร ไม่ว่าจะทำออกมาในรูปแบบใดระยะเวลาเท่าไหร่ แต่บอกว่า จะนำมาหารือกับทุกภาคส่วน
ไปดูภาคเอกชนที่สะท้อนนโยบายของรัฐบาลกันบ้างนะครับ อย่างที่จังหวัดขอนแก่นที่นายกจะลงพื้นที่ในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่พร้อมกับคณะนะครับ โดยนายทวีสรรวิชัยวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่านโยบายที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศไว้หลังการประชุมครม.นัดแรกที่จะประกาศลดค่าพลังงานทันที ทั้งในส่วนของน้ำมันไฟฟ้าราคาก๊าซซึ่งภาคอุตสาหกรรมก็มั่นใจนะครับว่ารัฐบาลทำได้จริงและจะเป็นผลดีกับประชาชนทั้งประเทศ
เราก็ได้ฟังท่านเศรษฐาพูดแล้วว่าไม่ไม่มีฮันนีมูนนะครับ จะพร้อมทำงานรับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นรัฐบาลของประชาชน ซึ่งผมคิดว่าจังหวัดขอนแก่นเองก็โชคดีนะครับที่ที่ท่านท่านเลือกท่านเลือกที่จะมาพบปะ แล้วก็เรื่องมารับฟังแล้วก็มาขับเคลื่อนเมืองขอนแก่น ซึ่งผมเองผมก็ได้พูดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ มีโอกาสได้พูดหลายรอบว่า เราอยากเห็นรัฐบาล เราอยากเห็นคอรอมอที่ดูแลด้านเศรษฐกิจเนี่ยมารับทราบปัญหาเชิงพื้นที่ ปัญหาภาพใหญ่นโยบายภาพใหญ่นะโอเค ส่วนปัญหาเชิงพื้นที่เนี่ยเราอยากเห็นตรงนี้ ซึ่งสภาอุตสาหกรรมเองก็ได้รับการประสานงานว่าให้ทำการบ้านเพื่อเสนอต่อรัฐบาลนะครับ โดยเสนอกับท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนโยบายนโยบายของที่พรรคเพื่อไทยเขาหาเสียงไว้ก็เช่น เรื่องนโยบายการเป็นขับเคลื่อนเรื่อง New Business Zone นะครับ ซึ่งขอนแก่นก็ถูกเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ถูกเลือกใน New Business Zone นั้น ผมก็จะนำเสนอเรื่องนี้ครับว่าจังหวัดขอนแก่นเรามีความพร้อมด้านใดบ้าง
อ่ะก่อนที่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทีนี้มาดูนโยบายในส่วนของรัฐบาลกันบ้างนะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อพิจารณารายละเอียดและการเตรียมความพร้อมในการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาค่ะ สำหรับถ้อยแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เห็นบอกว่ามีการเผยแพร่ที่มีรายละเอียดเนี่ยห้าสิบห้า หน้าสาระสำคัญในการวางกรอบนโยบายในการบริหารและพัฒนาประเทศตามกรอบความเร่งด่วนนะคะอย่างเช่น กรอบระยะสั้นค่ะรัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นการใช้จ่ายจุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจกลับมาเติบโตอีกครั้งประกอบกับการเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของประชาชนเร่งด่วนแล้วก็รวดเร็วค่ะ ส่วนกรอบในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะรัฐบาลจะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชนค่ะผ่านการสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างโอกาสแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน สำหรับคำแถลงนโยบายรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีอย่างเช่นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยนโยบาย หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศขึ้นมาอีกครั้ง และส่งเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึง กระจายไปยังทุกพื้นที่ให้หมุนเวียนในเศรษฐกิจระบบฐานรากค่ะ
ครับนั่นคือนโยบายเร่งด่วน
ค่ะ
ประเด็นแรกเลยนะในคำแถลงที่มีถ้าลองไปเปิดไฟล์เต็มๆดูเนี่ยเรื่องของเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่น
อืม ใช่ค่ะ อืม
บาทเนี่ยแหละนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของเร่งด่วนอีกอย่างเมื่อสักครู่ที่กราฟิกขึ้นมา
ค่ะ
นโยบายเร่งด่วนอีกหลายเรื่องที่ต้องเร่งจัดการทั้งเรื่องของหนี้สินภาคการเกษตรภาคธุรกิจและภาคประชาชนการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนโดยรัฐบาลจะสนับสนุนให้เกิดการบริหารจัดการราคาพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าค่าก๊าซหุงต้มนโยบายผลักดันการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวส่วนนโยบายเร่งด่วนสุดท้ายก็คือการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่มีการแก้ในหมวดพระมหากษัตริย์โดยรัฐบาลจะหารือถึงแนวทางการทำประชามติที่ให้ความสำคัญให้กับการทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนนั้นมีส่วนร่วมในการออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยทันสมัยและเป็นที่ยอมรับร่วมกันรวมถึงการหารือถึงแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาเพื่อให้ประเทศนั้นสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ขณะที่พรรคก้าวไกลเองครับได้ออกแคมเปญช่วยกันตรวจคำสัญญาหาเสียงจากเอกสารที่ถูกคาดการณ์กันว่าเป็นคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งโดยระบุว่า ไม่มีเรื่องให้เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไม่มีร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับไม่มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและไม่มีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเพราะเขียนมาแบบนี้ก็จะมีเครื่องหมายคำถาม
ค่ะ อืม
หรือว่า question mark เอาไว้ตามหลังทุกคำที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คำสัญญาหาเสียงหายไปเยอะขนาดนี้เราหวังว่าเอกสารฉบับนี้จะยังไม่ใช่ฉบับจริงมารอลุ้นเอกสารทางการอีกครั้งพร้อมจับตาในการแถลงนโยบายรัฐบาลและติดตามการอภิปรายของพรรคก้าวไกลเร็วๆนี้
ค่ะ